Happy Healing Tarot by Donut นะคะ วันนี้เป็น Random Clip ค่ะ พลังงานรวม หัวข้อที่จะมาเปิดในวันนี้นะคะ จะเกิดจากไพ่สามใบนี้ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับคนที่ค้นพบความสุขของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ค้นพบอิสระของตัวเอง รู้สึกเป็นอิสระแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ ซึ่งคุณเนี่ยได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เอ่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนจะดีนะคะ เป็น all that glitter สภาพแวดล้อมที่เหมือนหรู เหมือนดูดี เหมือนใครๆก็อยากจะมาอยู่สถานที่ตรงนี้ อยากจะมาอยู่สภาพแวดล้อมตรงนี้ แต่คุณอยู่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นแค่ความสวยงามหรือความฉาบฉวยจากข้างนอก จริงๆแล้วมันอาจจะรู้สึกอึดอัดใจ อาจจะรู้สึกเหมือนไม่ใช่ที่ของเรานะคะ แต่ว่าในตอนนี้มันเป็นอิสระ เหมือนไพ่ใบนี้จะเป็นการบ่งบอกว่าคุณได้ค้นพบสิ่งที่ปลดปล่อยคุณนะคะ จากความ เอ่อ ฉาบฉวยตรงนี้นะ เหมือนมันมีอะไรบางอย่างในการปลดล็อกในจิตใจของเราเอง อืม เราค้นพบทางของเรา ค้นพบอิสระของเรา ซึ่งการค้นพบเส้นทางและอิสระของเรา บางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนเราจะโดดเดี่ยว เหมือนจะก้าวเดินต่อไปคนเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีไพ่อเล็กอัพขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เดินคนเดียวค่ะ การที่คุณได้เลือกเส้นทางที่เป็นอิสระของตัวเอง ค้นหาความสุขของตัวเอง ยังมีความช่วยเหลือดีๆ ที่รอคุณอยู่ข้างหน้าเสมอ มันอาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่คุณอยู่ เปลี่ยนไปเจอสังคมใหม่ คุณอาจจะค้นพบกับคนที่เอ่อคอยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลคุณอย่างที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ อาจจะมีความช่วยเหลือเข้ามาอย่างที่คาดไม่ถึง หรืออาจจะได้รับการตอบรับอะไรบางอย่าง แบบที่เราคาดไม่ถึง คุณจะมีทีมเวิร์กนะคะ คุณจะมีคนช่วยเหลือมีแรงผลักดันอยู่ข้างในนะคะ คอยช่วย support คุณจากการที่คุณได้ค้นพบเส้นทางของตัวเองในครั้งนี้ค่ะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของคุณในคลิปสำหรับวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันต่อนะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารข้อความหรือจิตใต้สำนึกอะไรเกี่ยวกับเราอีก การได้ค้นพบเส้นทางของตัวเอง ค้นพบความสุขของตัวเอง หรือมีความแน่ใจบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ สำหรับคนที่ค้นพบความอิสระเส้นทางของตัวเอง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะทุกคน พอพูดถึงอิสระและการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ก็ขึ้นเลยนะคะ เป็น New Beginning เป็นนางฟ้าคนนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Water Spirit Manifesting Dream นะคะ แล้วก็ Aspen Spirit Courage นะคะ การให้กำลังใจ การมีกำลังใจ อืม พลังงานของไพ่ที่ต้องการจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้นนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นตัวตนคุณอย่างจริงจังนะคะ คุณจะได้ค้นพบตัวเอง มีความสุขและรู้สึกสดใสมากกว่าที่เคย คุณอาจจะเคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่รู้สึกอึดอัด กดดัน เป็นสภาพแวดล้อมที่เครียดนะคะ มีความกังวลสูง แต่ว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณได้ refresh ตัวเองนะคะ หรือเหมือนกดปุ่ม restart ชีวิตของเรา อะไรที่รู้สึกไม่ดี อะไรที่รู้สึกเป็นตัวฉุดรั้งเรา ตอนนี้เราสามารถที่จะเลือกนะคะ เดินออกจากสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่หลอกลวง สิ่งที่ฉาบฉวยชีวิต สิ่งที่เหมือนจะดีแต่กลับไม่ได้ดีอย่างที่คิด สถานการณ์ที่เหมือนจะดี แต่ก็ไม่ได้เหมาะกับเรา ตอนนี้มันเป็นเส้นทางใหม่ที่สดใสนะคะ แล้วก็สวยงามมากกว่าที่เคยเป็น อืม คุณมีอิสระในการคิดในการทำ มีอิสระในการที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง คุณเป็นคนที่มีเป้าหมาย มีความฝันของตัวเองสักอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนเรารู้ใจตัวเองแล้วเรามีความฝันมีเป้าหมายว่าเราอยากจะทำอะไร คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะออกมานะคะ เพื่อที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเอง อาจจะออกมาเพื่อสร้างความมั่นคงของตัวเอง เป็นการเดินทางที่รู้สึกคุ้มค่ากับการที่จะต้องแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในการออกมาใช้ชีวิตตรงนี้นะคะ อืม ความฝันของคุณนั้นอาจจะไม่มีใครรู้นะ แต่ว่าคุณนะคะได้ตั้งเป้าหมาย แล้วก็ได้ตั้งความฝันของตัวเองไว้แล้ว มันเกิดการ manifesting dream ขึ้นนะคะ มันเหมือนเราอะตั้งจิตเราว่าเราอยากจะเป็นตัวเราในแบบไหน เราอยากจะมีความมั่นคงของตัวเองแบบไหน อยากจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ อยู่ในสังคมแบบไหน เหมือนคุณได้ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นเพื่อสร้างความฝันของตัวเองให้สำเร็จ ความฝันของคุณนะคะ จะต้องเป็นจริงอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเริ่มมาด้วยพลังงานที่ดีมากๆ แล้วไพ่ Courage เนี่ยเป็นความกล้าหาญ เป็นการที่คุณมีแรงกาย มีแรงใจสำหรับการก้าวเดินต่อไปในครั้งนี้อย่างมาก ตอนคุณทำงานนะคะ หรือว่าตอนคุณทำอะไรบางอย่าง อ่า หรืออยู่ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่คุ้นเคย ไม่เหมาะกับเรา พลังงานชีวิตเราอาจจะเหมือนแบบ ลดลงฮวบเร็วนะคะ แบบอยู่ไปแล้วก็รู้สึกห่อเหี่ยว อ่า แต่ว่าจุดเนี้ยค่ะ ที่คุณได้เดินออกมาแล้วก็มีความฝันเล็กๆของตัวเองเนาะ อาจจะมีแบบเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในจิตใจของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่ามีแรงกายแรงใจอย่างเต็มเปี่ยมที่คุณพร้อมที่จะทำแล้ว คุณมีความสุขที่จะทำแล้วตื่นเต้นที่จะทำความสุขความสมหวังอันนี้นะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้มีความสุขอย่างล้นเหลือ มีกำลังใจอย่างล้นเหลือ มีความกล้าที่จะเผชิญนะคะ เข้าไปในป่า อะไรที่ไม่เคยรู้ไม่เป็นไร เราพร้อมที่จะไปเรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เรากล้าที่จะทำเพื่อความฝันของเราเอง อืม แล้วบอกได้เลยนะคะ จากไพ่ความฝันของคุณนั้นไม่ธรรมดาค่ะ เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วการเดินทางของคุณนั้นน่ะ มันก็จะเต็มไปด้วยความรู้สึก สมบูรณ์ในจิตใจ จิตใจของคุณเหมือนได้เติมเต็ม ได้ fulfill ตอนนี้เดินไปด้วยแบตเตอรี่ที่แบบ แบตเตอรี่ชีวิตที่เต็มเปี่ยม อยากที่จะทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมา อยากที่จะทำตามความฝันของตัวเองแล้ว แล้วตอนนี้ค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่คุณ manifest ไว้ในใจของคุณนั่นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า ไพ่ยานโลกอยากจะให้คำแนะนำอะไรของคุณไหมกับคุณไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดไพ่กัน เริ่มต้นที่ห้าใบก่อนนะ อืม ไพ่ยานโลกอยากจะเล่าเรื่องอะไร นาทีทอง อิสระ วันนี้ไพ่ของอิสระ ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่มาหลายใบนะคะ ดี ถูกใจ สัตว์คู่บุญ แล้วถูกควบคุม อ่า โอเค ไพ่ยานโลก อยากจะบอกกับคุณนะคะ นาทีทองก็คือ ตอนนี้ช่วงเวลานี้นะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือนใหม่และเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นนาทีทอง เป็นช่วงเวลาสำคัญของชีวิตคุณ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณที่แบบพลิกชีวิตคุณได้เลยนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็น เอ่อ สิ่งที่มันแบบยิ่งใหญ่สำหรับคุณอย่างแน่นอนเนาะ คุณจะได้เป็นอิสระนะคะ ถูกปลดปล่อยเห็นไหม จากการถูกควบคุมของสังคม ถูกควบคุมของคนรอบข้าง การเป็นอิสระจากการถูกควบคุม หรือแม้แต่ความคาดหวังของตัวคุณเองที่อาจจะควบคุมคุณอยู่เนี่ยค่ะ อืม มัน มันเคยเป็นแบบเงื่อนไขที่ทำให้เราใช้ชีวิตตามสังคมหรือว่าตามกรอบที่มันเคยมีอยู่ แต่ว่าในตอนนี้เราตัดสินใจที่เราจะเป็นอิสระของตัวเอง การจะเป็นการเริ่มต้นของตัวเองนะคะ อิสระในครั้งนี้นะคะ จะนำสิ่งที่ถูกใจ สิ่งที่สวยงามมาให้กับคุณ เป็นช่วงเวลาถูกต้องแล้วที่คุณคิดจะทำอะไรที่มันเป็นอิสระตามใจตัวเองนะคะ อืม ซึ่ง เอ่อ การเป็นอิสระของคุณนั้นอาจจะทำให้คุณได้เจอกับ เอ่อ อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือคุณอาจจะเจอกับงานที่คุณชอบนะคะ การใช้ชีวิตในแบบที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย สิ่ง เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คู่ควรกับเรามาตั้งแต่แรกนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบเพิ่งมาค้นพบตอนที่เราตัดสินใจจะออกมา หรือว่าตัดสินใจจะเป็นอิสระของชีวิตตัวเองอะค่ะ อืม มันเหมือนเป็นการเดินทางครั้งนี้ค่ะ เป็นการเดินทางที่ออกมาเพื่อจะได้เจอสิ่งที่มีค่าของคุณนะคะ อืม สิ่งที่มีค่าอันนั้นเนี่ย จะเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะคะ หรือจะค้นพบตัวตนอะไรบางอย่างของคุณที่คุณไม่เคยจะค้นพบมาก่อนหน้านี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันอยู่ในสภาวะที่ทำอะไรมากไม่ได้ มันเหมือนต้องทำอะไรแบบถูกจำยอม หรือทำอะไรตามน้ำตามสถานการณ์ไป อืม แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะทำให้คุณค้นพบสิ่งดีๆอย่างแน่นอน สิ่งที่คู่ควรกับคุณ คนที่คู่ควรกับคุณนะคะ คนที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณ อ่า เดี๋ยวไพ่ยานโลกอยากจะบอกอะไรกับคุณต่ออีกนะคะ ขอเปิดต่ออีกห้าใบ วันนี้พลังงานของคุณดีมากๆเลย สำหรับคนที่อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเอง อาจจะออกมาเป็นนายของตัวเอง หรืออาจจะออกมาจากความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ที่มันแย่ๆเนี่ย ตอนนี้ดีมากๆนะคะ ไพ่ยานโลกนะคะ ชีวิตค่ะ มีเกิดโตขึ้นนะคะ แก่เจ็บตาย เป็นเรื่องที่เรา รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และเป็นความจริงนะคะ สัญญา มีเรื่องของสัญญา ขอพรค่ะ อืม มีเมตตา อึดอัด ไพ่นะคะ เขาจะขยายกันและกัน คุณเห็นไหม เอ่อ การถูกควบคุมก่อนหน้านี้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณไม่สามารถที่จะขยับขยาย หรือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างอิสระ มันเหมือนมีแรงกดดันนะคะ แรงกดดันจากภายนอก หรือแม้แต่แรงกดดันจากภายในใจของเราเองเนี่ย กดดันเราอยู่ก่อนหน้านี้นะ อืม แล้ว เอ่อ สิ่งที่ มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ ก็ต้องบอกได้เลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดไว้แล้ว คุณอาจจะเคยไปขอพรนะคะ จากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ประจำตัวคุณที่คุ้มคุ้มครองคุณ เขามีเมตตานะคะ แล้วก็ผลักดันให้คุณเดินมาในเส้นทางที่มันใช่ เส้นทางที่คุณอาจจะเคยอธิษฐานไว้ในอดีตนะคะ เส้นทางที่คุณอาจจะเคย เอ่อ เหมือนเคยทำมาก่อน อาจจะเป็นเคยทำมาก่อนในชาติที่แล้ว หรือเคยสัญญิงสัญญากับใครไว้มาเนิ่นนานนะคะ ตอนนี้มันถึงเวลา ที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เขาผลักดัน เขามีเมตตานะคะ เขาผลักดันให้คุณเนี่ย ได้เดินมาในเส้นทางที่มันเป็นชีวิตของคุณ ได้ปลดปล่อยคุณจากพันธนาการทั้งหลายที่ฉุดรั้งคุณไว้ ชีวิตคุณนะคะ ถ้ามันจะดีกว่านี้เนี่ย มันก็ดีหลังจากที่คุณได้ปลดปล่อยตัวเองออกมา จากสิ่งที่ควบคุมคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า คุณถูกควบคุมแล้วมันอึดอัดเนี้ยค่ะ แล้วคุณได้ออกมา จะบอกว่านั่นเลย นั่นแหละคือเส้นทางสำคัญนะคะ คือเส้นทางที่มันจะต้อง จะต้องเดินมาเนี่ย สำหรับชีวิตคุณเนี่ยมันมันถูกกำหนดไว้แล้วเนาะมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ คุณเลี่ยงไม่ได้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันถูกบังคับไปโดยปริยายนะคะมัน สักวันหนึ่งนะคะถ้าไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวอีกสักช่วงหนึ่งเนี่ยคุณก็จะต้องออกมาเผชิญกับอะไรพวกนี้อยู่ดีเพราะเหมือนมันมีการ สัญญิงสัญญาอะไรกันไว้นะคะไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของอะไรแต่มันเป็นสัญญาที่ทำให้คุณได้เป็นอิสระ เอ่อเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้เป็นอิสระ แล้วนี่มันคือเส้นทางของคุณค่ะที่จะทำให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ คนรอบข้างที่คอยเมตตาคุณสภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณมันเป็นสิ่งที่ดีงามที่รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะขอให้คุณเนี่ย ได้ปลดล็อกหรือได้ปลดปล่อยตัวเองจากการถูกควบคุม จากภายในนั่นเองนะ อืม ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณมีความอึดอัด มีความทุกข์ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยใจกับอะไรบางอย่างไหมนะคะถ้าคุณมีความรู้สึกเหล่านี้ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องปลดพันธนาการความรู้สึกเหล่านี้ของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเจอความรู้สึกแบบใหม่การเดินทางแบบใหม่ในชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ เทพคติกันต่อนะคะว่าไพ่เทพคติอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกสำหรับคลิปนี้ อ่าได้เลือกมาแล้วห้าใบนะ พระธันวันตรีค่ะเป็นสมุนไพรแพทย์ทางเลือกศัลยแพทย์ เดทค่ะเดทอ่ะคือการจบสิ้น นะคะโอ้โหพระแม่ลักษมีขึ้นมาค่ะ Chariot การเดินทางการออกนะคะ การเดินทางออก อรชุนพรสวรรค์โอกาสชัยชนะ ไพ่เทพคตินะคะได้ confirm ว่า ในชีวิตคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเป็นคนที่คอยรักษาคนอื่นมาก่อนนะคะ คุณอาจจะเป็น หมอยานะคะคุณอาจจะเป็น ทำงานด้านไหนก็ตามที่เป็นงานบริการงานคอยช่วยเหลือคนอื่นนะคะงานที่ดูแลคนอื่นเนี่ยค่ะแล้วตอนนี้มัน กำลังสิ้นสุดลงนะคะ สิ่งที่อยู่ในชีวิตของคุณในตอนเนี้ย มันต้องสิ้นสุดเพื่อที่จะเริ่มในการออกเดินทางครั้งใหม่ การออกเดินทางครั้งใหม่ของคุณนะคะ จะเป็นการออกเดินทางอย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรีนะคะ เป็นการออกเดินทางอย่างสง่างาม คุณจะเป็นการก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ ด้วยจุดมุ่งหมายภายในใจอย่างชัดเจน มีความมุ่งมั่น มีความเด็ดเดี่ยวอดทนนะคะ แล้วไพ่พระแม่ลักษมีขึ้นก็ต้องบอกเลยว่า สิ่งใดๆต่อจากนี้นะคะ จะนำพาทั้งความสุขความอิสระและเงินทองมาให้คุณ ต้องสิ้นสุดกับเรื่องเก่า สิ้นสุดกับเรื่องที่อาจจะเป็นอาชีพเดิมของคุณนะคะ สิ้นสุดกับความอึดอัดการถูกควบคุมทั้งหลายเหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นเส้นทางที่มันโตขึ้นนะคะ เติบโตไปในเส้นทางที่มันใช่มากขึ้นนั่นเอง อืม ก็ต้องบอกเลยว่านี่มันเป็นพลังงานดีๆนะคะ ของการเริ่มต้นใหม่ในเดือนใหม่ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ หวังว่าคุณจะมีความรู้สึกดีๆนะคะ ในการเดินทาง การเลือกเส้นทางชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ เพื่อปิดท้ายนะ ไพ่นางฟ้าอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังเดินในเส้นทางของตัวเองในครั้งนี้ไหมนะคะ การเดินทางของคุณจะเป็นยังไงนะคะ อยากจะบอกอะไรกับคนในคลิปนี้อีก ชึบ หืม ทุกคน abundance ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย confirm กับพระแม่ลักษมี นี่คือเส้นทางแห่งความร่ำรวยของคุณ ร่ำรวยทางด้านจิตวิญญาณ ร่ำรวยทางด้านเงินทอง คุณจะมีความสุขแบบที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อน คุณจะรู้สึกถูกเติมเต็มกับอะไรบางอย่าง It's up to you มันขึ้นกับคุณเลยนะคะ เส้นทางที่คุณเลือกเห็นไหม เส้นทางที่คุณมองไปข้างหน้าเนี่ย มันแล้วแต่คุณเลย มันเป็นชีวิตของคุณ เส้นทางของคุณนะคะ คุณอยากจะเลือกเดินไปทางไหน เป็น choice ที่คุณจะต้องเลือกให้กับชีวิตของคุณเอง A year from now ค่ะ แล้วคุณจะรับรู้ได้ว่าการเดินทางของคุณนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหน หนึ่งปีต่อจากนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราพัฒนาตัวตนของเราไปในด้านไหนบ้าง ต้องบอกได้เลยว่าเป็นพลังงานที่ ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็รู้สึกอ่านไพ่ในวันนี้รู้สึก อิ่มเอมใจนะคะ รู้สึกมีความสุขมากๆ กับทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เลยนะคะ ใครก็ตามนะคะที่ลังเลใจหรือว่าใครก็ตามที่ยัง ทุกข์หรือว่ายังผิดหวังยังอึดอัดกับเรื่องเดิมๆอยู่ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องปลดปล่อยพันธนาการของตัวเองออกมานะคะ เป็นตัวตนใหม่ เป็นคุณคนใหม่ที่สดใส แล้วก็มีความสมบูรณ์ที่ดีกว่าเดิม ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ It's up to you เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง รักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะรอคุณอยู่ เส้นทางที่คุณได้เลือกสรรสำหรับตัวคุณนั้นรอคุณอยู่ อยากให้คุณได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ ได้พบเจอกับสิ่งดีๆที่รอคอยคุณอยู่ข้างหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็มีความสบายใจในชีวิต ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โดนัทด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ